ภาพที่นักเรียนเห็นนั้นเป็นภาพพลุหรือดอกไม้ไฟที่นิยมใช้จุดเพื่อให้มีความสวยงามในเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆ ความสวยงามนั้นเกิดจากการนำศิลปะเข้าไปผสานกับวิทยาศาสตร์ทางเคมี ฟิสิกส์ และแม้กระทั่งคณิตศาสตร์ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์เราสามารถประมาณความสูงที่พลุยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับพหุนามนั่นเอง และในบทเรียนนี้คุณครูก็จะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้เรื่องพหุนามกันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน บทนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องพหุนามกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องพหุนาม นักเรียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอกนามกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงเนื้อหาไปสู่เอกนามนั้น นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่า นักเรียนเคยเรียนเรื่องระบบสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว และการดำเนินการของนิพจน์ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนยังจำคำว่านิพจน์กันได้ไหมคะ หากจำไม่ได้เราไปทบทวนพร้อมกันเลยนะคะ เรามาทบทวนคำว่านิพจน์กันก่อนเลยนะคะ นิพจน์ก็คือจำนวนที่อยู่ในรูปของค่าคงตัว หรือตัวแปร ซึ่งอยู่ในรูปการดำเนินการต่างๆ เช่น 3 ลบ 3x 2x ยกกำลัง 4 4x ลบ y ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เราเรียกว่านิพจน์ เราสามารถเขียนนิพจน์ให้อยู่ในรูปการคูณระหว่างค่าคงตัวและตัวแปรหลาย ๆ ตัวได้หลายแบบ เช่น ลบ5คูณ x คูณ x คูณ y จากตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า เขาใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทแทนการคูณ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถใช้จุดหรือใช้วงเล็บแทนการคูณได้อีกด้วยนะคะ แต่ที่นิยมใช้กัน เราจะใช้ค่าคงตัวและตัวแปรเขียนเรียงชิดติดกัน นักเรียนจะสามารถเขียนได้เป็นลบ 5x กำลัง 2y ได้เลยนะคะ การเขียนนิพจน์นะคะ ก็จะเขียนได้ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ 1 กรณีที่มีค่าคงตัวมากกว่า 1 ให้นักเรียนหาผลคูณของค่าคงตัวก่อน แล้วจึงเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกัน ระหว่างค่าคงตัวกับตัวแปร และเขียนค่าคงตัวนั้นไว้ด้านหน้าของตัวแปรค่ะ ตัวอย่างนะคะ2คูณ3คูณ4คูณ x ให้นักเรียนนำค่าคงตัวมาคูณกันก่อนค่ะ2คูณ3ได้ 6 6คูณ4ได้ 24 เขียนได้เป็น 24x ค่ะ 6 คูณ 10 คูณ y 6 คูณ 10 ได้ 60 เขียนได้เป็น 60y ค่ะ กรณีที่ 2 นะคะ กรณีที่มีตัวแปรหลายตัว นิยมเขียนเรียงลำดับตัวอักษร โดยเขียนเรียงชิดกัน และใช้สัญลักษณ์เลขยกกำลังในกรณีที่เป็นไปได้ ตัวอย่างนะคะ7ส่วน5คูณ m คูณ m คูณ n m คูณกัน 2 ตัวนะคะ ก็จะเขียนได้เป็น7ส่วน5 m ยกกำลัง 2 n ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ3คูณ a คูณ b คูณ a คูณ b คูณ c คูณ 4 นะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าตัวแปรของเรานั้นมีหลายตัวมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนำค่าคงตัวมาคูณกันก่อนค่ะ3คูณ4ได้ 12 นะคะ หลังจากนั้นมาดูที่ตัวแปรต่อค่ะ a คูณ a นะคะ คูณกัน 2 ตัวได้ a ยกกำลัง2 b คูณ b คูณกัน 2 ตัวนะคะ ได้ b ยกกำลัง2 c มีตัวเดียวนะคะ เขียนต่อท้าย เราก็จะเขียนได้เป็น 12a ยกกำลัง2 b ยกกำลัง2 c ค่ะ กรณีที่ 3 นะคะ ค่าคงตัวเป็น 1 ไม่ต้องเขียน 1 นะคะ ถ้าค่าคงตัวเป็นลบ1ให้เขียนเฉพาะเครื่องหมายหน้าตัวแปรทั้งหมด ตัวอย่างนะคะ1คูณ x คูณ y เขียนได้เป็น xy ลบ1คูณ x คูณ y เขียนได้เป็นลบ xy 1คูณ a คูณ b คูณ c เขียนได้เป็น abc ลบ1คูณ a คูณ b คูณ c เขียนได้เป็นลบ abc ค่ะ ค่ะ เราก็เข้าใจเกี่ยวกับนิพจน์ และรูปแบบการเขียนนิพจน์กันแล้วนะคะ เราก็มารู้จักกับเอกนามกันสักทีนะคะ เอกนามหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า monomial คือนิพจน์ที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของค่าคงตัวกับตัวแปรตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป และเลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรเป็น 0 หรือจำนวนเต็มบวกค่ะ เรามาดูตัวอย่างนิพจน์ที่เป็นเอกนามกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 7 เป็นค่าคงตัว เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะว่า 7 เนี่ยคูณอยู่กับตัวแปรอะไรก็ได้ ยกกำลัง0ให้นักเรียนนึกถึงสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 a ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ 1 1 คูณอะไรก็ได้จำนวนนั้น 1 คูณ 7 ก็ได้ 7 ฉะนั้น 7 เป็นค่าคงตัว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าคงตัวใดๆ เราถือว่าเป็นเอกนามเช่นเดียวกันนะคะ นิพจน์ต่อไปนะคะลบ 2x ลบ abc 9mn ยกกำลัง2 0.5a ยกกำลัง4 1ส่วน 5xy ยกกำลัง3ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่า นิพจน์เหล่านี้เป็นเอกนาม เพราะ มีค่าคงตัวที่มองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็คูณอยู่กับตัวแปรตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป และเลขชี้กำลังของแต่ละตัวแปรเป็น0หรือจำนวนเต็มบวกนะคะ จึงสรุปได้ว่านิพจน์เหล่านี้เป็นเอกนามค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างนิพจน์ที่ไม่เป็นเอกนามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น 3x ยกกำลังลบ2นิพจน์นี้ไม่เป็นเอกนาม เนื่องจากเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นลบ2ซึ่งไม่ใช่0หรือจำนวนเต็มบวก ดังนั้น 3x ยกกำลังลบ2ไม่เป็นเอกนามค่ะ2บวก 5x ยกกำลัง2 2บวก 5y ลบ z นิพจน์2นิพจน์นี้ไม่เป็นเอกนามนะคะ เนื่องจากเราไม่สามารถเปลี่ยนการลบการบวกให้อยู่ในรูปการคูณได้ ต่อมานะคะ นิพจน์สุดท้าย 4x ส่วนด้วย y เราสามารถเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปการคูณได้ ถึงแม้ว่าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปสมบัติของเลขยกกำลัง นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าเลขชี้กำลังของ y เป็นลบ1นะคะ ซึ่งไม่ใช่0หรือจำนวนเต็มบวก ดังนั้น 4x ส่วนด้วย y จึงไม่เป็นเอกนามค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ ว่าเอกนามคือ นิพจน์ที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของค่าคงตัวกับตัวแปร ตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป และเลขชี้กำลังของตัวแปร แต่ละตัวเป็น0หรือจำนวนเต็มบวกค่ะ ตัวอย่างนะคะ 7 คูณอยู่กับ x y กำลัง 3 7 คือค่าคงตัว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนามค่ะ ส่วน x y กำลัง 3 ก็คือตัวแปรหรือการคูณกันของตัวแปรนั่นเองค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดง่ายๆ มาฝากนักเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นเอกนาม และทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่เป็นเอกนามนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเรื่องเอกนามไว้เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ